เคยสงสัยไหมครับว่า กุญแจสำคัญในการสร้างหุ่นยนต์สุดล้ำ ที่ทนได้ทั้งความร้อนระดับภูเขาไฟ แล้วก็ความเย็นยะเยือกในอวกาศเนี่ย มันอาจจะซ่อนอยู่ในเปลือกหอยทากตัวเล็ก ๆ ที่อยู่ใต้ทะเลลึก ฟังดูเหมือนนิยายวิทยาศาสตร์เลยใช่ไหมครับ แต่เรื่องนี้คือเรื่องจริง ธรรมชาติได้ไขโจทย์ทางวิศวกรรมที่ซับซ้อนสุดๆ ให้เราเห็นแล้ว แล้ววันนี้ล่ะครับ เราจะมาถอดรหัสพิมพ์เขียวจากธรรมชาตินี้ไปพร้อม ๆ กัน ลองดูภาพสองภาพนี้นะครับ ด้านหนึ่งคือสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายแบบสุดขั้ว ชนิดที่ว่าสามารถบดขยี้เรือดำน้ำได้สบายๆเลย ส่วนอีกด้านหนึ่งคือมือของหุ่นยนต์ที่ต้องทำงานที่ละเอียดอ่อนมากๆ ภายใต้สภาวะเดียวกันเป๊ะๆ แล้วเราจะเชื่อมโลกสองใบนี้เข้าด้วยกันได้ยังไงคำตอบเนี่ยมันอยู่ตรงหน้าเรามาตลอดเลยครับ ซ่อนอยู่ในธรรมชาตินี่เอง เอาละครับ เรามาลองเดินทางไปยังหนึ่งในสถานที่ที่ไม่น่าจะมีสิ่งมีชีวิตอยู่ได้บนโลกของเรากัน นั่นก็คือบริเวณปล่องความร้อนใต้ทะเลลึก ลองนึกภาพตามนะครับ ความมืดมิดที่ไม่มีแสงส่องถึง แรงดันมหาศาลที่พร้อมจะบดขยี้ทุกอย่าง แล้วก็มีน้ำพุร้อนที่พุ่งออกมาจากเปลือกโลกตลอดเวลา โอ้โห นี่มันคือโลกแห่งความสุดขั้วของจริงเลยครับ คำถามที่ตามมาทันทีเลยก็คือ แล้วสิ่งมีชีวิตมันไปอยู่รอดในที่แบบนี้ได้ยังไงกัน แต่ที่น่าทึ่งกว่านั้นก็คือ พวกมันไม่ได้แค่รอดนะครับ แต่กลับเจริญเติบโตได้ดีมากๆด้วยซ้ำมีระบบนิเวศทั้งระบบเลย ที่เติบโตขึ้นมาในที่ที่ควรจะเป็นดินแดนที่ว่างเปล่า และในใจกลางของระบบนิเวศสุดขั้วนี้เอง มีสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งที่น่าทึ่งมากๆอาศัยอยู่ นั่นก็คือ หอยทากครับ แต่นี่ไม่ใช่หอยทากที่เราเห็นในสวนหลังบ้านนะครับ เจ้านี่มันอาศัยอยู่ติดกับปล่องภูเขาไฟใต้ทะเลที่ร้อนระอุเลย แล้วความลับในการเอาชีวิตรอดของมัน ก็อยู่ในเกราะกำบังของมันนั่นเองครับ และนี่คือโฉมหน้าของมันครับ Chrysomallus squamiferum หรือที่เราเรียกกันเล่น ๆ ว่า หอยทากเกล็ดเหล็ก ตอนที่นักวิทยาศาสตร์ได้ลองผ่าเปลือกของมันดู พวกเขาก็ต้องทึ่งกับสิ่งที่เจอครับ เพราะมันเป็นโครงสร้าง 3 ชั้นที่ไม่เหมือนใครเลย ราวกับว่าถูกออกแบบมาเป็นพิเศษ เพื่อรับมือกับสภาพแวดล้อมสุดโหดนี้โดยเฉพาะ โครงสร้างเปลือกของมันนี่คือผลงานชิ้นเอกทางวิศวกรรมเลยครับ ลองนึกภาพตามว่าเป็นแซนด์วิช 3 ชั้นนะครับ ชั้นนอกสุดเนี่ยจะแข็งแล้วก็เปราะเหมือนโลหะ ชั้นในสุดก็จะแข็งแกร่งมากๆ เหมือนเซรามิก แต่เคล็ดลับความสุดยอดของมันอยู่ตรงกลางนี้แหละครับ คือชั้นของสารอินทรีย์ที่หนาและนุ่มทำหน้าที่เหมือนโช้คอัพชั้นเลิศเลย แต่การจัดเรียงแบบนี้มันสวนทางกับความเข้าใจของเราโดยสิ้นเชิงเลยนะครับ ปกติแล้วเนี่ย ส่วนที่อ่อนนุ่มมันควรจะอยู่ด้านในสุดเพื่อรับการปกป้องใช่ไหมครับ แต่นี่กลับเอาชั้นกันกระแทกมาไว้เกือบจะด้านนอกสุดเลย มันคือการปรับตัวที่มีเอกลักษณ์มากๆ ซึ่งถูกออกแบบมาเพื่อรับมือกับอะไรบางอย่างโดยเฉพาะ คำถามก็คือ เพื่ออะไรกันแน่ เพื่อที่จะหาคำตอบนะครับ นักวิทยาศาสตร์ก็เลยทำในสิ่งที่วิศวกรเก่งๆ เขาทำกัน นั่นก็คือการถอดแบบหรือ reverse engineering ครับ พวกเขาสร้างแบบจำลองดิจิตอลของเปลือกหอยขึ้นมาเลย เพื่อทดสอบมันภายใต้แรงกดดันมหาศาล และดูว่าการจัดเรียงที่ดูแปลกๆ แบบเนี้ยมันรับมือกับความร้อนสุดขีดได้ยังไง พวกเขาจำลองสถานการณ์เหมือนกับว่ามีน้ำร้อนจัดๆ จากปล่องความร้อนพุ่งเข้ามาใส่แบบจำลองเปลือกหอยครับ แล้วกราฟนี้ก็แสดงให้เห็นสิ่งที่พวกเขาค้นพบ คือแค่ปรับความหนาแล้วก็การจัดเรียงของแต่ละชั้นนิดๆหน่อยๆ เนี่ย มันสามารถควบคุมปริมาณความร้อนที่ผ่านเข้ามาได้อย่างมหาศาลเลย พวกเขากำลังมองหาสูตรที่ลงตัวที่สุดอยู่ครับ และนี่คือจุดที่อ๋อเลยครับ มันไม่ใช่แค่การมีวัสดุที่ดีที่สุดเท่านั้น แต่ความลับที่แท้จริงคือ การออกแบบครับ การจัดเรียงที่แม่นยำและความหนาที่สัมพันธ์กันของแต่ละชั้นต่างหาก นี่คือเวทมนต์ที่แท้จริงในการป้องกันตัวของมัน แบบจำลองทางคณิตศาสตร์ได้คำนวณออกมาเลยนะครับว่า การจัดเรียงที่เหมาะสมที่สุด เพื่อให้ป้องกันความร้อนได้สูงสุดเนี่ย ชั้นสารอินทรีย์ที่อ่อนนุ่มด้านนอก ควรจะมีความหนาคิดเป็น 42%พอดีเป๊ะๆของความหนาเปลือกทั้งหมด เป็นตัวเลขที่เฉพาะเจาะจงมากๆเลยนะครับ และที่มันพีคสุดๆ ก็คือตรงนี้แหละครับ เมื่อนักวิจัยลองไปวัดขนาดเปลือกหอยของจริง เดาได้ไหมครับว่าเจออะไร ชั้นสารอินทรีย์ของมันมีความหนาเกือบจะ 42%พอดีเป๊ะเลย ไม่น่าเชื่อ วิวัฒนาการผ่านการลองผิดลองถูกมาเป็นล้านล้านปี ได้ข้อสรุปทางคณิตศาสตร์ที่สมบูรณ์แบบเหมือนกันเป๊ะๆเลยครับ แล้วเรื่องหอยทากใต้ทะเลลึกเนี่ย มันมาเกี่ยวอะไรกับเราล่ะ โอ้โห เกี่ยวมากเลยครับ เพราะว่าเราเองก็กำลังเจอปัญหาคล้ายๆกันในโลกของหุ่นยนต์ คือเราจะสร้างเซ็นเซอร์ที่สามารถรู้สึกได้ยังไง ในขณะเดียวกันก็ต้องทนต่อความร้อนจัดหรือความเย็นจัดได้ด้วย งั้นขอแนะนำให้รู้จักกับผิวหนังไอออนทรอนิกครับ นี่คือวัสดุแห่งการปฏิวัติวงการเลย มันทำมาจากโปรตีนใหม่นะครับ ทั้งนุ่ม ยืดหยุ่น นำไฟฟ้าได้ แล้วก็ยังซ่อมแซมตัวเองได้ด้วย ถูกออกแบบมาให้หุ่นยนต์มีความรู้สึกสัมผัสที่ทนทานต่อแทบทุกสภาวะเลยครับ หนึ่งในคุณสมบัติที่น่าทึ่งที่สุดของมันก็คือ ความยืดหยุ่นนี่แหละครับ มันสามารถยืดออกได้ถึง 10 เท่าของขนาดเดิมโดยที่ไม่ขาดเลย ซึ่งนี่สำคัญมากๆเลยนะครับสำหรับข้อต่อของหุ่นยนต์ ไม่ว่าจะเป็นข้อศอก ข้อนิ้ว หรือส่วนไหนก็ตามที่มีการขยับตลอดเวลา เพราะถ้าใช้วัสดุแข็งๆเนี่ยมันก็จะแตกหักได้ง่าย วัสดุนี้มันมหัศจรรย์จริง ๆ ครับ ไม่ใช่แค่ยืดหยุ่นอย่างไม่น่าเชื่อนะ แต่มันยังทำงานได้ในช่วงอุณหภูมิที่กว้างมากๆ ตั้งแต่ความเย็นระดับติดลบ ไปจนถึงจุดที่ร้อนกว่าน้ำเดือดอีก แล้วถ้ามันเกิดเสียหายขึ้นมานะ มันก็สามารถรักษาตัวเองได้ภายในไม่กี่นาทีเท่านั้นเอง ความสามารถในการซ่อมแซมตัวเองนี่แหละครับ ที่เป็นตัวเปลี่ยนเกมไปเลย ลองนึกภาพหุ่นยนต์ที่ทำงานในพื้นที่ประสบภัยพิบัติ หรือในโรงงานอุตสาหกรรมดูสิครับ ความเสียหายมันเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้ว แต่พอมีผิวหนังแบบนี้ปุ๊บ มันสามารถซ่อมตัวเองได้ทันทีเลย ลดเวลาที่ต้องหยุดทำงานไปได้เยอะ แล้วก็ทำให้หุ่นยนต์มีความทนทานมากขึ้นแบบก้าวกระโดด และนี่คือตอนที่มันถูกนำไปใช้งานจริงครับ พอเอาผิวหนังนี้ไปหุ้มที่มือหุ่นยนต์ปุ๊บ ผู้ควบคุมที่เป็นมนุษย์ก็สามารถบังคับมันจากระยะไกลได้อย่างแม่นยำอย่างไม่น่าเชื่อเลย ไม่ว่าตัวหุ่นยนต์จะกำลังทำงานอยู่ในตู้แช่แข็ง หรือเตาอบก็ตาม มันสามารถตรวจจับทุกการเคลื่อนไหวได้อย่างสมจริงมาก ๆ สิ่งที่เชื่อมโยงเรื่องราวสุดขั้วสองเรื่องนี้เข้าด้วยกัน ทั้งเรื่องของหอยทากและหุ่นยนต์ เราเรียกมันว่าชีวจำลอง หรือ biomimicry ครับ มันคือแนวคิดของการมองไปยังธรรมชาติ ไม่ใช่แค่เพื่อหาแรงบันดาลใจสวยๆงามๆนะครับ แต่เพื่อหา solution ทางวิศวกรรมที่ผ่านการพิสูจน์และทดสอบมาแล้วนับล้านปี พิมพ์เขียวที่ถูกขัดเกลามานับล้านปีใต้ท้องทะเลลึก กับเทคโนโลยีล้ำสมัยสำหรับอนาคตของเรา ทั้งสองสิ่งนี้เชื่อมโยงกันด้วยหลักการที่สวยงามและทรงพลังเหมือนกันเป๊ะๆเลยครับ นั่นก็คือการป้องกันตัวเอง ผ่านการจัดเรียงชั้นวัสดุอย่างชาญฉลาด และนี่คือบทสรุปของเรื่องราวทั้งหมดครับ
จริงๆมันคิดว่าค้นพบในเปลือกหอยทากใต้ทะเลลึก ได้กลายมาเป็นแรงบันดาลใจโดยตรงสำหรับผิวหนังของหุ่นยนต์แห่งอนาคต นี่คือตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบเลยครับว่า solution ที่เก่าแก่ที่สุดของธรรมชาติ สามารถแก้ปัญหาที่ทันสมัยที่สุดของเราได้อย่างไร
เรื่องนี้มันก็ทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามนะครับว่า แล้วยังมีความลับทางวิศวกรรมอีกมากแค่ไหน ที่ซ่อนอยู่ในธรรมชาติรอบตัวเรา และกำลังรอคอยให้เราไปค้นพบ ไม่แน่ว่าคำตอบสำหรับความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอนาคตของเรา อาจจะอยู่รอบตัวเรามาโดยตลอดแล้วก็ได้ค่ะ